สวัสดีครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวสั้นๆที่เกิดขึ้นกับตัวของผมเองเมื่อไม่นานนี้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมก็ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวของผมเองจริงๆเริ่มเรื่องเลยแล้วกันนะครับ ในตอนนั้น ผมเป็นนักศึกษาเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ในกรุงเทพ ซึ่งก็ทำให้ผม ต้องย้ายจากบ้านที่ต่างจังหวัด ไปอยู่ที่หอพักในมหาวิทยาลัย ซึ่งในตอนนั้น ก็เป็นเวลาหลายเดือนที่ผมต้องทำโปรเจกต์ ทำให้ผม ไม่ได้กลับบ้านมาเป็นเวลาสักพักใหญ่ๆจนกระทั่งถึงช่วงปิดเทอม ซึ่งผมก็กะว่า จะกลับมาแบบเซอร์ไพรส์คนที่บ้านของผม ทำให้ผม ไม่ได้บอกใครในวันนั้น และเมื่อผมกลับมาถึงที่บ้าน มันก็เซอร์ไพรส์จริงๆครับ เพราะที่บ้านของผม ไม่มีใครอยู่เลยในวันนั้น ผมก็ได้พยายามหากุญแจบ้านของผม ที่ปกตินั้น แม่ก็มักจะซ่อนไว้ที่ใต้กระถางต้นไม้ และมันก็มีอยู่จริงๆครับ ผมหยิบกุญแจบ้านของผมขึ้นมา แต่ทว่าในตอนนั้น ผมก็ได้ยินเสียงของคนเรียกชื่อของผม เกล้า หนูกลับมาบ้านเหรอลูก เสียงที่นุ่มนวลของป้าคนนั้น ทำให้ผมรู้ได้ทันทีเลยครับ ว่ามันเป็นเสียงของป้าเนียน ซึ่งเป็นป้าที่อาศัยอยู่บ้านข้างๆของผมนั่นเอง ซึ่งป้าเนียนแกก็เป็นคนที่น่ารัก อัธยาศัยดี มีน้ำใจกับบ้านผมเสมอๆเราทั้งสองจึงพูดคุยกัน ทักทายกันตามประสาของคนรู้จัก ก่อนที่ป้าเนียนจะขอให้ผม ช่วยเข้าไปดูเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านของแก ซึ่งผมก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับ เพราะตอนเด็กๆผมก็เข้าไปนั่งกินข้าว กินขนมในบ้านของป้าแกอยู่บ่อยๆ ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าป้าเนียนแกได้อยู่คนเดียวมาเกือบๆ10 ปีแล้ว ซึ่งแกไม่มีลูก และสามีของแก ก็ได้เสียชีวิตไปตั้งแต่เมื่อ10 ปีก่อน มีเพียงแต่ญาติห่างๆที่แวะมาเยี่ยมเยียนเป็นครั้งคราวเท่านั้นเอง หลังจากที่ผมเอาของมาเก็บภายในบ้านเสร็จเรียบร้อย ผมก็เดินเข้าไปที่บ้านของป้าเนียนทันที ผมก็เห็นแกนั่งอยู่ที่เก้าอี้ไม้โยก ร่างกายของแกดูสงบนิ่งไม่ไหวติง ซึ่งการที่เก้าอี้แบบนี้จะหยุดนิ่งได้ ก็แปลว่าแกต้องอยู่นิ่งๆมาเป็นเวลาสักพักใหญ่ๆแล้ว ผมพยายามเรียกป้าเนียนให้รู้สึกตัว แต่ป้าเนียนก็ไม่ขยับเลยนะครับ แต่ก็มีเสียงตอบรับกลับมาเบาๆ ซึ่งผมก็พยายามจับใจความได้ว่า ให้ช่วยถอดปลั๊กตู้เย็น กาน้ำร้อน ไมโครเวฟ ตรวจดูเตาแก๊ส อะไรที่เปิดอยู่ ก็ให้ช่วยปิดเสียให้หมด แล้วก็ให้ช่วยขึ้นไปที่ชั้นบน และให้ช่วยปิดหน้าต่าง กันฝนสาดในห้องนอนแกให้ด้วย ซึ่งผมก็ทำให้แกทุกอย่างนะครับ แต่ก็แฝงไปด้วยความมึนงง ว่าทำไมแกถึงไม่ทำเอง และเมื่อผมลงมาข้างล่าง กะว่าจะนั่งเล่นดูทีวี อยู่กับแกสักพัก แต่เมื่อลงมาถึง ผมก็พบว่า ป้าเนียนแกได้หายไปเสียแล้ว ผมพยายามเดินเรียกหาแกรอบๆบ้าน แต่ผมก็ไม่พบแต่อย่างใด ผมสังเกตเห็นแต่เพียงจานข้าวเก่าๆ ที่มีเศษอาหารเน่าๆ ขนมปังที่ขึ้นลา วางอยู่ในซิงค์ล้างจานเท่านั้นเอง ผมก็ได้จะเก็บความสงสัยนั้นเอาไว้ และเดินกลับมานอนพักอยู่ที่บ้านของตัวเอง ซึ่งหลังจากที่ผมหลับไป ผมก็ได้ฝันว่า ป้าเนียน แกเดินมาขอบใจผม พร้อมกับกอดแม่ของผม และแกก็เดินขึ้นรถสีทอง หายออกไปทางหน้าหมู่บ้าน ผมสะดุ้งตื่นอีกครั้ง ในตอนนั้นน่าจะเป็นเวลาประมาณ6 โมงเย็นได้แล้ว ซึ่งก็เป็นแม่ของผมเองที่เพิ่งกลับมาจากข้างนอก และเดินเข้ามาปลุกผม ซึ่งแม่ก็เซอร์ไพรส์อยู่นะครับ ว่าผมกลับมาตอนไหน และที่แปลกไปกว่านั้น ผมก็เห็นพ่อของผมกำลังจอดรถอยู่ที่หน้าบ้านด้วย ซึ่งพ่อกับแม่ของผมนั้น แกเลิกกันได้ประมาณ 4-5 ปีแล้วนะครับ ซึ่งทั้งสองท่านก็ได้บอกกับผมว่า กลับมาก็ดีแล้ว แล้วก็ไล่ให้ผมไปอาบน้ำใส่เสื้อผ้าสีดำ แล้วไปฟังสวดที่วัดด้วยกัน ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกครับ ว่าเป็นงานศพของใคร ผมก็ได้แต่ทำตามท่านไปแบบนั้นเอง ในระหว่างทางที่อยู่บนรถนั้น พ่อของผมก็ถามขึ้น ใครมาเจอแกเหรอ ช่างน่าสงสารแกเหลือเกิน ซึ่งแม่ของผมก็ได้ตอบกลับว่า ญาติแกมาเจอ นั่งอยู่บนเก้าอี้โยก ซึ่งก็น่าจะเสียมา 2-3 วันแล้ว แล้วแกก็เป็นทั้งความดัน แล้วก็โรคหัวใจด้วย แล้วลูกรู้ได้ยังไง ว่าป้าเนียนแกเสียแล้ว ซึ่งหลังจากที่ผมได้ยินนั้น มันก็ทำให้ผมถึงกับกลืนน้ำลายเฮือกใหญ่เลยครับ ก่อนที่ผมจะถามออกไปแบบไม่เชื่อหูของตัวเอง ป้าเนียนที่อยู่ข้างบ้านเราเหรอครับแม่ อ้าว ยังไม่รู้เหรอลูก แกเสียได้สัก10 วันแล้ว คืนนี้ก็น่าจะสวดเป็นคืนสุดท้ายแล้ว แม่ตอบกับผมด้วยน้ำเสียงที่เรียบง่าย ผมได้แต่เก็บความอึ้งนั้นเอาไว้ และพยายามคิดในแง่ดี ว่าแถวบ้านผม อาจจะมีคนชื่อป้าเนียนหลายคนก็ได้ จนกระทั่งไปถึงงานศพ สิ่งที่ผมไม่อยากเชื่อ มันก็เป็นเรื่องจริงนะครับ ป้าเนียนแกเสียชีวิตแล้วจริงๆ ทั้งรูปหน้าศพ ทั้งศพที่เผาในวันรุ่งขึ้น ก็เป็นศพของป้าเนียนจริงๆ หลังจากจบงาน ผมก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อกับแม่ของผมฟัง ซึ่งท่านทั้งสองก็อึ้งเหมือนกันนะครับ ที่ผมได้เจอจังๆขนาดนั้น แต่ก็คิดว่า ท่านคงจะมีห่วง และคงรักและเอ็นดูผม ทำให้สามารถสื่อสารกับผมได้ ในงวดนั้น พ่อกับแม่ของผม ก็ถูกรางวัลด้วยเลขอายุของป้าเนียน และก็ได้แบ่งเงินทำบุญให้แกไป ด้วยเงินจำนวนหนึ่งด้วยนะครับ และเรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ อาจจะเป็นเรื่องราวสั้นๆที่ไม่น่ากลัวเหมือนของเพื่อนๆคนอื่น ซึ่งถ้าผิดพลาดประการใด ผมต้องขออภัยแอดมิน และท่านผู้ฟังมาณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ